ไอเดียลงทุนจับข่าวชวนคุณช่วยกันมาวิเคราะห์ ใช้ปัญญาเจาะพินิจพิจดูอะไรซ่อนอยู่ในนั้น อย่าให้ภาพลวง มาลวงมาหลอกให้เราหลงฝันเรียนรู้ทุกวัน อนาคตนั้นอยู่ในกำมือเรา ลงทุนอดออมมีวินัยมองการไกลระยะยาว ไม่นานถึงคราวคว้าเป้าหมายถึงเส้นชัย จะโอบกอดรอยยิ้มคนที่เรารักได้ตลอดไป ขอเพียงใช้ใจมุ่งมั่นต่อไปไม่ย่อท้อ มาคุยข่าวก้าวสู่โลกกว้างแห่งการเรียนรู้ เล่าไอเดียเปิดประตูสู่ความมั่นคง รู้ลึกรู้จริงคือแผนที่ที่แสนซื่อตรง นำทางไม่ให้หลงกับไอเดียลงทุน
โอเคครับครับสวัสดีครับ ผม ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ <laughs> คนแรกเลย ครับสวัสดีครับคุณสราวุธครับคุณ Love and Robot นะครับคุณวิสิตนะครับ คุณจีกอฟขอตัวไปนอนก่อนนะฮะที่เกาหลี 1:00 นแล้วนะครับ แล้วก็คุณปิ อ่านว่าอะไรดี69ฮะสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณมงคลฮะ ครับคุณยูยูทูราฮะ ยูทู ยูทูรา ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดึกมากฮะ แล้วก็ <laughs> เตรียมตัว ด่วนๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาอัปเดตบ้างนะเพราะว่า ผมคิดว่าหุ้น Nano Nuclear Energy เนี่ย น่าจะมีใครหลายคนที่ลงทุนอยู่แล้วก็ เพราะว่า Product เขายังไม่ได้มีออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าเราควรจะติดตามเพื่อที่จะดูว่าความคืบหน้าของบริษัท มีอะไรบ้างอย่างไรเนาะ เฝ้าอยู่ครับโอเคครับดีฮะคือผมมองว่าถ้าเกิดเราเฝ้าติดตามเนี่ยเราจะรู้เหตุการณ์ เราอาจจะ สะสมเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> เรียก PJ โอเคขอบคุณมากครับ ครับผมคุณ PJ ครับก็นี่แหละผมคิดว่าตัว Nano Nuclear Energy ผมคิดว่าน่าจะ เอาเป็นว่าผมติดตามข่าวสารอยู่เนี่ยแล้วก็ บางคนอาจจะยังไม่ได้ติดตามข่าวสาร หรืออาจจะไม่ได้ไปมีเวลาติดตาม ผมก็เลยติดตามมาให้ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า เราควรจะ action อย่างไรกับหุ้นตัวนี้เนาะ เรามากันแบบด่วนๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูด ด้วยกันเยอะเท่าไหร่นะ อาจจะ <laughs> เข้าไปโฟกัสเนื้อหากันเลย แล้วก็เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ประมาณนี้ ดอยสบายๆโอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะ เดี๋ยวนะ ราคาเริ่มลงจาก 29 ตอนนี้เหลือ 24 รอเข้า 18 โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันจะลงไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนหน้านิดหนึ่ง ครับ ก็ นั่นแหละอย่าง หลายๆคนอาจจะถ้าเกิด มาเข้ามาฟังครั้งแรกเนาะที่เกี่ยวข้องกับตัว NANO Nuclear Energy เนี่ย ผมเกริ่นให้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะว่า NANO Nuclear Energy เนี่ยเขาทำอะไรเนาะ NANO Nuclear Energy ทำเกี่ยวข้องกับตัว Micro Reactor ที่ใช้ในการ เป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเนาะแล้วก็ เป็นบริษัทที่ทำแบบครบวงจรโดย ตัวบริษัท Nuclear Energy เนี่ยมี บริษัทลูกที่ทำเกี่ยวกับตัว เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ดีไซน์ออกแบบเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหมดเลยเนาะ เพื่อที่จะทำให้ ตัวนิวเคลียร์เนี่ยสามารถเอาไปติดตั้งในพื้นที่ห่างไกลหรือเอาไปใช้ใน อุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างเช่น กลุ่มที่เป็น ทหารหรือว่างานวิจัยที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นพวก ขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือมันสามารถเอาไปใช้ได้โดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องมี grid หรือว่าระบบ network ของ ระบบไฟฟ้าเนาะมันสามารถที่จะและ เป็นมีบริษัทย่อยที่พัฒนาแยก หรือว่าเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ ให้สามารถเอามาใช้ได้กับตัวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ออกแบบโดย NANO Nuclear Energy เนี่ย เป็นการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมอย่างเช่น เสริมให้ได้ ความบริสุทธิ์อยู่ที่ 5-20% เนาะเพราะว่าถ้าเกิดบริสุทธิ์มากจนเกินไปอย่างเช่นบริสุทธิ์ถึง 90% เนี่ยอันนั้นเนี่ยจะเข้าขั้นถึงสามารถเอาไปใช้ทำนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ได้เนาะแต่ว่า โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยต้องการเพียงแค่ความบริสุทธิ์อยู่ที่ 5% ถึง 20% เท่านั้นนะครับ แล้วบริษัท NANO Nuclear Energy ก็ยังมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทในการขนส่ง กลุ่มที่เป็น ไอตัว ตัว พลังงานหรือว่ายูเรเนียมเนี่ย ไปส่งในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะเพราะว่าการขนส่งพวกนี้มันจำเป็นจะต้องขนส่งด้วยความ มีคุณภาพแล้วก็ป้องกันอันตรายจากการขนส่งด้วยเนาะเพราะว่ามันไอตัวนิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะมีพวก กัมมันตรังสีเนาะ อันนี้ก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุระเบิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ <laughs> เป็นภัยพิบัติได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยผมรีวิวไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วสักประมาณเดือน2เดือนเนาะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาก็น่าจะยังอยู่ตอนสักประมาณสัก ผมไม่แน่ใจตอน10กว่าดอลลาร์นะแต่ตอนนี้ขึ้นไปสูงสุดเคยขึ้นไปสูงสุดถึงประมาณ29ดอลลาร์ตอนนี้ย่อลงมาเหลือ24เนาะ แต่สิ่งที่ผมติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยบริษัทนิวเคลียร์ Nano Nuclear Energy เนี่ยมีการติดตามหรือว่ามีการเตรียมตัวในภาพของ บริษัทแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องหรือผู้บริหารระดับสูงที่ไปเชื่อมโยงไปสร้าง connection กับ กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าการเข้าไป connection กับรัฐบาลต่างประเทศทั่วโลกอันนั้นเนี่ยก็ มีการรายงานไปก่อนล่วงหน้าแล้ว ไลฟ์หนึ่งเนาะแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะไปติดตามเอามาอีกประมาณ 3-4 ข่าวซึ่งออกมารัวๆมากเลย ผมติดตามมาเนี่ย ดูแล้วน่าจะเอามาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าแค่ไหนแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข่าวของตัว Nano Nuclear Energy ว่ามีความคืบหน้าแค่ไหนเพราะว่า Nano Nuclear Energy เนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมพูดได้เลยว่า Product ยังเป็นวุ้นอยู่แล้ว ยังมีไทม์ไลน์ในการที่จะ สร้าง Product ออกมา สู่สาธารณะแล้วก็เอาไปใช้งานแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้เนาะ โอเคเกริ่นประมาณนี้อาจจะเกริ่นยาวไปนิดหนึ่งนะ <laughs> โอเค ข่าวแรกเนาะอันนี้มีประกาศมาตั้งแต่เมื่อวันที่4ที่ผ่านมาเนาะ Nano Nuclear Energy เนี่ยได้ลงนาม MOU กับกระทรวงพลังงานสหรัฐนะ ในการที่จะเอาเครื่อง Micro Reactor ที่ Nano Nuclear Energy เนี่ยพัฒนาและออกแบบ เข้าไปทดสอบและประเมินว่าสามารถเอาไปติดตั้ง ได้ในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าใน การใช้งานทางอุตสาหกรรมได้ แล้วหรือยังเนาะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นการเซ็น MOU และก็เอาเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ Nano Nuclear Energy เนี่ย ไปทดสอบร่วมกับกระทรวงพลังงานเนาะของสหรัฐเนาะ ก็คือความร่วมมือนี้ตอกย้ำ การสนับสนุนความมั่นคงพลังงานและสิ่งแวดล้อมของสหรัฐนะเพื่อ ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ปลอดภัยและยั่งยืนในอนาคต อันนี้เนี่ยก็เห็นชัดเจนว่า Nano Nuclear Energy เนี่ยมี connection กับรัฐบาลอยู่พอสมควร แล้วก็ ถ้าเกิดเราเข้าไปดู ผู้บริหารระดับสูง หรือว่าคนที่ อยู่ในบริษัท Nano Nuclear Energy เนี่ยก็จะเป็นบุคลากรที่ มีประสบการณ์ทางด้าน นิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมทางด้านนิวเคลียร์เนี่ยและ เคยทำงานอยู่ใน ภาครัฐของรัฐบาลอเมริกา อันนี้ก็จะเป็น connection ที่ดีนะ ข่าวถัดมา จะเป็นข่าวอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวหนึ่งที่ ก่อนหน้านี้เนี่ย Nano Nuclear Energy ได้มีการแต่งตั้ง ผู้บริหารในการที่จะไปเชื่อมความสัมพันธ์กับ รัฐบาลต่างๆทั่วโลกนะเพื่อที่จะเอา ผลิตภัณฑ์หรือว่าตัว Nano Nuclear Energy เนี่ยที่เป็น เตาปฏิกรณ์ก็ตาม หรือว่าตัวพลังงานที่เป็นยูเรเนียมเนี่ยที่เสริมสมรรถนะแล้วเนี่ยกระจายขายออกไปทั่วโลกนะไม่ใช่เพียงแค่ทำตลาดในอเมริกาเท่านั้น อันนี้เนี่ยก็ไปทำ MOU กับร่วมกับรัฐบาลโตโกนะฮะโตโกเพื่อพัฒนาและนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขั้นสูงไอตัว microreactor เนี่ยที่มี 2 ประเภทเนาะ ไปใช้ในประเทศเพื่อที่จะ โดยเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน และสนับสนุนพลังงาน ในกลุ่มอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับเอาไป ติดตั้งในเหมืองแร่โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อเข้ากับ network ของ grid การไฟฟ้าของรัฐบาลหรือว่าของในประเทศนั้นๆเนาะแล้วก็เรื่องของการเกษตรและก็ชุมชนห่างไกลที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าเนาะ และก็ยังร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการโตโก้เนี่ย และ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะในการพัฒนาบุคลากรทางด้านนิวเคลียร์ในภูมิภาค แอฟริกา อันนี้เนี่ยมันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่า สร้างพื้นฐานของบริษัทด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ไปพัฒนาให้กับบริษัท ในประเทศอื่นๆเนาะ อันนี้เนี่ยมันคือการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทที่กำลังจะมี product ออกมาสู่ตลาดเนาะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วอีกข่าวหนึ่งที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้คือวันที่ 11 เนาะ อันนี้เนี่ยก็แต่งตั้ง ผู้บริหารขึ้นมาก็คือไมค์ชางนะฮะ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงานนิวเคลียร์ที่มีประสบการณ์กว่า 25 ปีเนาะ มาเป็น Director of Nuclear Facility of and Infrastructure นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของการพัฒนาและขอใบอนุญาต สำหรับโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทนะ รวมถึง สำนักงานใหญ่นิวเคลียร์ที่ โอ๊กริดนะ อันนี้เนี่ยก็ และพื้นที่ในการทดสอบ ตัว microreactor เนาะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลักษณะของการ เตรียมความพร้อม และก็เตรียมความพร้อมทางด้านบุคลากรเพื่อที่จะ ก้าวเข้าสู่การ เอา Product ออกไปสู่ตลาดเนาะ โอเค อันนี้ข่าวหนึ่งเนาะ อันนี้ผู้บริหารก็แต่งตั้งมาหลายคนแล้วตามที่ผมติดตามมา และข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับตัว Nano Nuclear Energy เนาะ ที่เป็นลักษณะของการ ได้รับเลือกจากกระทรวงพลังงานสหรัฐเนาะ และเป็นหนึ่งใน 6 บริษัทที่ได้รับอนุญาต ได้รับสัญญาภายใต้โครงการจัดหายูเรเนียมเสริมสมรรถนะต่ำ ไอ้คำว่าเสริมสมรรถนะต่ำเนี่ยก็คือเสริมให้มีความบริสุทธิ์ที่ 5-20% เนาะ ก็คือเอามาเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของพลังงานเท่านั้นเนาะ ไม่ใช่เอาไป ทำอาวุธนิวเคลียร์เนาะ อันนี้เนี่ย งบประมาณโครงการนี้อยู่ที่ 3.4 พันล้านดอลลาร์เนาะ ดังนั้นเนี่ยมองเห็นอนาคตใกล้ๆแล้วว่าบริษัทเนี้ยจะมี รายได้เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ โดยบริษัท 2 บริษัทที่เกี่ยวข้องกับตัว Nano Nuclear Energy เนี่ยก็คือตัว LIST Technology นะฮะเอา ตัวย่อก็คือตัว SIST อันนี้ไม่ได้เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะแต่เป็นบริษัทที่ มีความเกี่ยวพันกับตัว Nano Nuclear Energy ก็คือNano Nuclear Energy เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบริษัทตัว LIST เนี่ยเป็น ผู้รับสัญญาหลักเนาะและรับผิดชอบพัฒนาเทคโนโลยีและแยกไอโซโทปด้วยเลเซอร์นะ แล้วก็ตัว Nano Nuclear Energy เนี่ยก็เป็นผู้รับเหมาช่วงนะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการ ปรับรูปสำหรับ ปรับรูปแบบเชื้อเพลิง แล้วก็ผลิตเชื้อเพลิงและการขนส่ง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เกริ่นไปก็คือ Nano Nuclear Energy เนี่ยมีบริษัทลูกในการพัฒนาตัว เสริมสมรรถนะยูเรเนียมเนาะ และก็มีบริษัทขนส่งด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ทั้งสองส่วนก็คือ ทั้งสองบริษัทที่เป็นบริษัทลูกเนี่ยก็ได้รับงานนี้ไปด้วยเนาะ โดยโครงการนี้จะแบ่งคำสั่งซื้อออกมาเป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำสำหรับแต่ละสัญญาเนี่ยสัญญาละ2ล้านดอลลาร์นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือ ตรงเนี้ย รายได้เริ่มจะเข้ามาแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวกันไปเนี่ย product ยังเป็นวุ้นอยู่เลยแล้วก็ เราก็น่าจะเห็นรายได้เข้ากับตัว NANO Nuclear Energy แล้วเนาะ อันนี้เนี่ยก็ ซึ่ง อย่างที่ บอกไปคือ การที่จะเสริมสมรรถนะแล้วก็คงจะต้องเอาไปใช้ในตัวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เป็นขนาดเล็กที่บริษัทออกแบบดีไซน์วิจัยมาด้วยเนาะ อันนี้เนี่ยข่าวที่ผมเอามาฝากก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือข่าวตัวนี้ออกมารัวๆเลยว่ากำลังแต่งตั้งผู้บริหารกำลังเตรียมความพร้อมกำลังออกหุ้นกู้เพื่อที่จะเอามา จัดทำสำนักงานใหญ่ ของบริษัท Nano Nuclear Energy แล้วก็เริ่มไปเซ็นสัญญากับ ทำสัญญาหรือว่าทำ MOU กับต่างประเทศนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบที่ผมเคยรายงานไปคือ ตัว Nano Nuclear Energy เนี่ยกำลังจะเข้ามาทำตลาดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกก็คือภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยในอาเซียนเราเนี่ย โดยเน้นไปที่ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นหมู่เกาะแล้วโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ย เข้าไปไม่ถึงในหลายๆเกาะเนาะหรือว่าถ้าเกิดเข้าถึงเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ตัว เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันหรือว่าฟอสซิลเนี่ยอันนั้นก็จะทำให้เกิดมลภาวะหรือ มันไม่มีความยั่งยืนเหมือนกับตัว Nano Nuclear Energy เพราะว่า เครื่อง microreactor ที่ ตัว Nano Nuclear Energy เนี่ยออกแบบเนี่ยจะสามารถใช้งานได้โดยที่การเติมพลังงานเข้าไปเนี่ยจะใช้ ระยะเวลาถึง10 ปีในการที่ ค่อยเติมพลังงานไปอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เนี่ยก็ทำให้ผมคิดว่า ตลาดเนี่ยยังคงเปิดกว้างสำหรับตัวเทคโนโลยีนาโน เทคโนโลยีนิวเคลียร์รุ่นใหม่เนาะแล้วก็ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มี ประเทศไหนที่ดีไซน์ออกแบบ ในภาพของตัว เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กและเป็นลักษณะของการพกพาด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ ผมก็ คาดหวังอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นหุ้นที่เราสามารถดูและเติบโตไปได้ในระยะยาวพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บในราคาต่ำๆพวกนี้เนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการ launch product ออกมาแล้วหรือว่าสามารถขยายทำตลาดได้กว้าง ตอนนี้มันไม่ใช่เพียงแค่การทำตลาดในอเมริกาเท่านั้น มันก็คือไปทวีปแอฟริกาที่พื้นที่ห่างไกลรวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างฟิลิปปินส์อย่างที่ผมบอกไปนะฮะอันนี้เนี่ยก็เอาข่าวมาฝากเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกราฟราคากันด้วยว่า เราน่าจะ เข้าซ้อนหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรเนาะ อ่ะโอเคข่าววันนี้เอามาฝากประมาณนี้สำหรับตัว โอเค รับที่เท่าไหร่ดี <laughs> ครับคุณซิกบอยครับมาดึกจะได้เจอกันใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณกุ้งฮะแล้วก็ ดอยที่27สบายสบายฮะคุณ นิตินะนิตินะฮะโอเคขอบคุณมากครับกดไลค์ เข้ามาดูทุกคนก็ฝากกดไลค์คนละไลค์แล้วกันนะ จะได้แบบว่า YouTube จะได้ดันช่องพี่บ้างอะไรเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใครลงทุนตัว Adobe บ้างนะ ก็วันนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ประกาศ ไตรมาสมารายได้เติบโตนะ 11% year on year แต่ว่า ทำไม <laughs> การคาดการณ์รายได้อาจจะทำให้ เขาเรียกอะไร มีการ ย่อตัวลงมาแรงนะ ว่าจะเก็บ NU ราคาเท่าไหร่โอเคอ่ะได้เดี๋ยวดูก่อนฮะ อ่ะมาดู NANO Nuclear Energy ความจริงเนี่ย สิ่งที่ผมวาดไว้เนาะความจริง NANO Nuclear Energy เนี่ยมันคือการขึ้นไปที่ wave 3 ใน Time Frame Day เนาะ เนี่ยฮะ 0 1 2 3 เนาะ Target 3 อยู่ตรงนี้ฮะข้างบน เนี่ย Target 3 อยู่ที่ 50 56เนาะ56 55 ประมาณนั้นเดี๋ยวนะ Target Wave 3 ที่ผมวัดไว้เนี่ยคือ 56.4 นะ แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไว้ว่าอะไรเนาะ เนี่ย นักวิเคราะห์มองว่า Target ที่เป็น average เนี่ยจะอยู่ที่ 58 เนาะแล้วก็ max เนี่ยจะอยู่ที่ 66 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ min เนี่ยอยู่ที่ 50 ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ทั้งหมด 2 คนเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะมันอาจจะยัง consensus อาจจะยังไม่ค่อยvalid เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมีนักวิเคราะห์หลายๆคนอาจจะดูน่าเชื่อถือแต่ในมุมมองผมเองเนี่ย โดยใช้ตัวกราฟเทคนิคที่เป็นFibonacci แล้วก็ตัว Elliott Wave เนี่ยมองไปถึง 56 ดังนั้นเนี่ยใกล้เคียงกันผมว่าน่าจะ เป็นในทิศทางเดียวกันเนาะอันนี้ไม่ได้ สนับสนุนหรือว่าแนะนำให้ซื้อเนาะแต่ว่าเป็นภาพทางเทคนิคที่มันเป็นไปได้เนาะ โอเคอันนี้ target ประมาณนี้ก่อนแต่ว่า target ในภาพของ ที่เป็น ถ้าเกิดเราจะรับตามแนวรับเนาะ นี้ คือวันก่อนเนี่ยที่ Nano Nuclear หรือ NNE เนี่ย ย่อลงมาแตะ EMA 50 เนาะ สิ่งที่ ถ้าเกิดเป็นกราฟเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ย การลดลงการย่อตัวลงมาที่ EMA 50 เนี่ย แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปเนาะเนี่ยฮะทิ้งไส้ไว้เนาะแล้วก็อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการ ลักษณะของย่อแล้วก็กลับตัวขึ้นไปเนาะ ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่ายังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นและในภาพของ RSI หรือว่า MACD เนี่ย จะสังเกตว่าตัว MACD เนี่ย สีกราฟเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีชมพูอ่อนๆแล้วก็ภาพของตัว RSI เนี่ยกำลังมีการกลับตัวขึ้นไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยภาพของ ผมก็คือ ความจริงอะแนวรับมันอยู่ที่ 22 เนาะ เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 22 แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเขากลับเด้งขึ้นไปแล้วเนาะถ้าเกิดย่อลงมาก็สามารถรับได้ตรง 22 23.83 เนาะ หรือว่าแนวตรงโซนตรงประมาณนี้ก็สามารถรับได้ 24.97 เนาะ โอเคผมภาพ ของตัว Nano Nuclear Energy ผมคิดว่ายังคง สามารถขยับ ขึ้นได้เนาะถ้าภาพเทคนิคและภาพโมเมนตัมด้วยเนาะ เราไปดูนิดหนึ่งว่า หลังจากที่ เมื่อก่อนตอนที่เรารีวิวกันเนี่ย มันไม่มีการคาดการณ์รายได้เข้ามาเนาะ ตอนนี้เนี่ยใน Trading View เนี่ยมีการคาดการณ์รายได้เข้ามาแล้วเนาะ ใน Q1 2025 เนี่ย คาดการณ์รายได้อยู่ที่ 300,000 ดอลลาร์นะครับอันนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ มีการคาดการณ์รายได้แล้วก็คิดว่าน่าจะมีรายได้เข้ามาแล้วแต่ว่าการที่มีรายได้เข้ามาเนี่ยบริษัทยังไม่มีกำไรเนาะเพราะว่ายังคงต้องมีการวิจัยพัฒนาและ ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของบริษัทเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ย ผม คอมเมนต์ไว้นิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการเอา Product ออกมาสู่ท้องตลาดเนาะ เรามาดูคาดการณ์ในอนาคตนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยยังคงเป็นการคาดการณ์ในภาพของรายไตรมาสเนาะ Q1 อยู่ 300,000 ดอลลาร์ Q2 อยู่ที่ 420,000 ดอลลาร์นะครับ Q3 ปี 2025 เนี่ยอยู่ที่ 130,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ Q4 2025 ดังนั้นเนี่ยภาพรวมของ 2025 เริ่มจะมีรายได้และจะขึ้นไปอยู่ประมาณ รวมๆแล้วก็ประมาณ 2 ล้านดอลลาร์ในสิ้นปี 2025 ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในกลุ่มสตาร์ทอัพแบบนี้ เราก็คงจะต้อง จับตามองนะฮะว่ารายได้หรือว่า Product จะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว NANO Nuclear Energy นะครับ เอาเป็นปัญหา โอเค <laughs> ใส่ตั้งแต่ 6 เหรียญสะสมจน ทุนมา26 22 แล้ว ขอให้ปุ้ม <laughs> โอ้ย นี่สะสมแรงนะสะสมจริงสะสมจังเลยเนี่ย โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ใครเข้ามาชมก็ ขอคนละ1ไลค์แล้วกัน หรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้ พี่ก็ แค่ 50 บาทเท่านั้นเองก็เป็นค่ากาแฟ ข้างถนนเลยกัน <laughs> โอเคครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไอเดียลงทุน จะพาชวนคุณ ช่วยกันมาวิเคราะห์ ใช้ปัญญาจอพิจารณาอะไรซ่อนอยู่ในนั้น อย่าให้ภาพลวง มาลวงมาหลอกให้เราหลงฝัน เรียนรู้ทุกวัน อนาคตนั้นอยู่ในกำมือเรา ลงทุนอดออมนี้วินได้มองการไกลระยะยาวไม่นานถึงคราวคว้าเป้าหมายถึงเส้นชัยจะโอบกอดรอยยิ้มคนที่เรารักได้ตลอดไปขอเพียงใช้ใจมุ่งมั่นต่อไปไม่ย่อท้อ มาคุยข่าวก้าวสู่โลกกว้างการเรียนรู้เล่าไอเดียเปิดประตูสู่ความมั่นคงรู้ลึกรู้จริงคือแผนที่ที่แสงสื่อตรงนำทางไม่ให้หลงกับไอเดียลงทุน เมื่อเธอลงทุน จับข่าวชวนคุณ ช่วยกันมาวิเคราะห์ ใช้ปัญญาจอพิจารณาอะไรซ่อนอยู่ในนั้น อย่าให้ภาพลวงมาลวงมาหลอกให้เราหลงฝัน เรียนรู้ทุกวัน อนาคตนั้นอยู่ในกำมือเรา ลงทุนอดออมมีวินัยมองการไกลระยะยาว ไม่นานถึงคราวคว้าเป้าหมายถึงเส้นชัย จะโอบกอดรอยยิ้มคนที่เรารักได้ตลอดไป ขอเพียงใช้ใจมุ่งมั่นต่อไปไม่ย่อท้อ เมื่อคุยข่าวก้าวสู่โลกกว้างแห่งการเรียนรู้แล้วไอเดียเปิดประตูสู่ความมั่นคง รู้ลึกรู้จริงคือแผนที่ที่แสนซื่อตรงนำทางไม่ให้หลงกับไอเดียลงทุน ความรู้นั้นจะออกดอกออกผล ความอดทนจะกลายเป็นอนาคตอันยิ่งใหญ่ เปิดประตูสู่โลกกว้างไกล เรียนรู้เพื่อสร้างฝันที่อยู่ในใจ ให้เป็นจริง เปิดโลกก้าวไกลไปกับไอเดียลงทุน ไปกับไอเดียลงทุน